รถอบภายในในกุด้วยไม้จริง
อันนี้คือพิเศษเลยใช่ไหมตัวนี้
เป็น พิเศษเลยใช่
น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นไหม
ก็ประมาณไม่เกินไม่เกิน 400 โล
ไม่เกิน 400 โล
ใช่
แล้วก็ตัวที่สำคัญคือพี่ลองอธิบายระบบนี้ว่า
มีระบบไฟไฟฟ้ามีโซลาร์เซลล์มีเดี๋ยวจะมี
อ่า ใส่ชุด kit ให้ไปเลย ตัวนี้
ใส่ชุด kit เลยแต่แบตเตอรี่
อ่า
12 โวลต์
อ่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์
แบตเตอรี่ลูกเดียว แล้วก็ใช้ไฟ
อ่า
220 ได้
โอเค
นะครับ มี
อันนี้คือความพิเศษนะ
นี่ 220 ได้ครับใช่
อ่า
แล้วก็
แล้วเราเป็นโช้คไฟฟ้า
บานข้างเป็นบานกระจกหมดเลย
อ๋อ มีบานกระจกสามบานเลยหน้าหลัง
บานเลื่อน บานเลื่อน
ข้างหลังด้วยใช่ไหมพี่ ตัวหลังนี่เป็นกระจก
ข้างหลังเป็นช่องอะคริลิก
อ๋อ เป็นช่องอะคริลิก ตัวนี้นี่คือพิเศษเลย
อ่าภายในนี่กูเป็นลายไม้เลยเป็นไม้
แล้ว อ่าฮะ
เป็นไม้จริง
ตัวนี้อันนี้คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกรุ่น standard ของเราที่เราทำมาใช่ไหม
ใช่แต่แต่แต่นี้เสริม option เข้าไป เสริม option เรื่องระบบไฟ
อ่า นี่ครับ มีชุด kit ให้อ่ะเอาง่าย
ระบบโช้คไฟฟ้า ตัวนี้สวย ก็ใส่ไม้เข้าไปก็ดูสวย
ไม้ไง ไม้นะ มีไม้ คือไม้ของห้างแต่มันซื้อได้นะ พวกพยายามพวกพยูนมะค่าโมงอะไรพวกเนี้ย
เหมือนกันละ
นะ
คอนโซลหน้าป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนไงพี่
แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ไฟ
แล้วก็ติดสปอตไลท์ไง
เออ
ๆ อ๋อเก้าร้อย
เก้าร้อย
แล้วทำไมเอามาใหม่
อาจจะสะดวก
อ่าเยอะแยะ
ตัวนี้เนี่ย
นี่
โครงสร้างที่เห็นทั้งหมดเนี่ย เป็นสต็อกแล้วนะครับ ก็ก่อนปิดงานครับ <coughs> ต้องสำรวจความเรียบมันแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่เราต้องอยู่ในตรงไหนที่เป็น
อืม
standard
นี่ครับ FC อีกท่านหนึ่งอะมาดูงาน
ตอนนี้เปลี่ยนโอเคเวลาจะเปิด ตรงนี้มีคล้ายๆอ่าอ๋อ
พื้นที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอีกประมาณเก้าสิบ
สวยสวยสวย แต่โรงงานนี้สนุกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ มาทีไรอัปเดตทุกวัน